กระบะ 4 ประตูผ่อน 8,000 บาทเท่านั้นค่ะ Ford Ranger Double Cab 2.2 เกียร์ธรรมดาปี 2020 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นค่ะ กระบะ 4 ประตูยกสูง สภาพสวยมาก มือแรกไมล์แท้วิ่ง 80,000 กิโลเองค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยส่ง 8,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 16,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ แม็กลายสวยเท่ smart มาก ๆ เลยค่ะ เป็นรุ่น XLT นะคะ ได้กุญแจรีโมท มี rack หลังคาด้านบนค่ะ ได้เกียร์ 6 สปีดอีกต่างหากค่ะ ภายในสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction หน้าจอ Android สภาพเดิมๆ เลขไมล์ 80,000 รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีค่ะ สวยจัดสวยจริงเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดี นั่งสบาย กว้างขวาง แอร์เย็นเจี๊ยบ body สวยมากๆเลยค่ะ กระบะหลังกว้างพอสมควร ขนของได้เยอะค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ